สวัสดีคนดูทุกคนผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel เรื่องมันมีอยู่ว่า channel ที่ทำให้คุณสนุกไปกับเรื่องเล่าจากผมบิงไคอาโดยหัวข้อวันนี้ที่ผมจะนำมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนั้น เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแนนโน แนนโนคือใคร แนนโนก็คือตัวละครหลักในซีรีส์เด็กใหม่ ที่แสดงโดยคิตตี้ ชิชา อมาตยกุล เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กสาวมัธยมปลายที่ย้ายเข้ามาเรียนในโรงเรียนใหม่ ในแต่ละตอนของซีรีส์แนนโนจะมองเห็นจุดอ่อนในจิตใจของแต่ละคน และเธอเป็นผู้หยิบยื่นความชั่วร้ายให้กับคนคนนั้น ซีรีส์เรื่องนี้เปิดตัวครั้งแรกในวันที่ 8 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2561 มีความยาวทั้งสิ้น 13 ตอน และณปัจจุบันที่ผมทำคลิปนี้ออกมา แนนโนก็ได้สานต่อเรื่องราวในซีซั่นที่ 2 โดยเข้าฉายใน Netflix วันที่ 7 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2564 ซึ่งในซีซั่นนี้จะมีทั้งสิ้น 8 ตอน มีความยาวเฉลี่ยตอนละ 45 นาที เมื่อ 3 ปีที่แล้วโลกโซเชียลเกิดเป็นกระแสอย่างมาก เมื่อซีรีส์เรื่องเด็กใหม่ได้ on air ออกอากาศในตอนที่ 2 ที่มีชื่อว่า ขอโทษขอโทษ ปรากฏฉากหนึ่งที่แนนโนยืนเต้นหน้าเสาธงด้วยท่าทางที่ดูประหลาดและดูหลอน แถมความเซ็กซี่ไปด้วยในเวลาเดียวกัน จนเกิดเป็นมีมและ challenge ท่าเต้นแนนโนไปทั่วโลกโซเชียล ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ถูกพูดถึงและประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก สิ่งหนึ่งที่ผู้คนในช่วงนั้นตั้งคำถามก็คือแนนโนคือใคร เนื่องจากเนื้อหาในซีรีส์ไม่ได้มีการเฉลยออกมาให้ผู้คนได้ทราบ บวกกับมีฉากที่แสดงให้เห็นว่าแนนโนนั้นถูกฆ่าตายไปแล้ว แต่กลับฟื้นคืนชีพกลับมาได้ใหม่ ทำให้ผู้คนคาดเดากันไปต่างๆนานา บางก็ว่าแนนโนเป็นผี บางก็ว่าเป็นยมทูตหรือเป็นปีศาจ จนในที่สุดคิตตี้ ชิชาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า จริงๆแล้วแนนโนเธอคือลูกสาวของซาตานที่เดินทางมายังโลก เพื่อที่จะหยิบยื่นทางเลือกชั่วร้ายให้กับมนุษย์ ซึ่งตัวละครตัวนี้หากเราจะพูดถึงประวัติความเป็นมา คงต้องย้อนกลับไปสมัยก่อนคริสตกาล โดยเนื้อหาต่อไปนี้มีความเชื่อทางศาสนา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับแนนโนยังไงนั้น หากคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปรับฟังกันได้เลยครับ ในสวนเอเดน พระเจ้าได้สร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมา รวมถึงมนุษย์เพศชายที่มีชื่อว่าอาดัม แต่แล้วพระเจ้าก็ได้ตระหนักว่าไม่ควรมีมนุษย์อยู่เพียงลำพัง จึงได้สร้างมนุษย์เพศหญิงจากซี่โครงของอาดัมในขณะที่เขาหลับอยู่ และเหตุการณ์นี้เองก็ได้ถือกำเนิดชายหญิงคู่แรกขึ้นมาบนโลก วันหนึ่งงูเป็นสัตว์ที่มีเล่ห์เหลี่ยมมากที่สุดจากสัตว์ป่าทุกตัวที่พระเจ้าสร้างขึ้น ถามกับมนุษย์ผู้หญิงว่า พระเจ้าบอกกับเจ้าจริงๆหรือว่าห้ามกินผลไม้ใดๆในสวนแห่งนี้ เธอจึงตอบกลับไปว่า พวกเรากินผลไม้ในสวนนี้ได้หมดทุกต้น แต่พระเจ้าห้ามไว้ว่า อย่าไปแตะต้องหรือกินผลไม้จากต้นที่อยู่ตรงกลางสวน มิเช่นนั้นพวกเราจะตาย งูจึงได้บอกกับเธอว่า หากเธอกินผลไม้จากต้นนั้น เธอจะไม่ตายอย่างแน่นอน แต่เธอจะกลายเป็นเหมือนกับพระเจ้า นั่นก็คือรู้จักผิดชอบชั่วดี เมื่อได้ฟังเช่นนั้น เธอก็ได้เด็ดผลไม้จากต้น เพราะมันทั้งสวยและน่ากิน อีกทั้งยังช่วยทำให้เกิดปัญญา และนำผลไม้นี้ไปมอบให้กับอดัม หลังจากที่ทั้งคู่ได้กินผลไม้ดังกล่าว ก็ตระหนักได้ว่าทั้งสองนั้นเปลือยกายอยู่ จึงนำเอาใบมะเดื่อมาทำเป็นเครื่องนุ่งห่ม ต่อมาเมื่อพระเจ้าเดินทางกลับมายังสวนเอเดน ทั้งสองจึงแอบหลบเข้าไปในพุ่มไม้ เมื่อพระเจ้าไม่เห็นอดัมจึงได้เรียกหาเขา อดัมจึงตะโกนตอบกลับไปว่า ที่ข้าไม่ออกไปเพราะข้านั้นอาย เนื่องจากข้าเปลือยกายอยู่ พระเจ้าได้ยินดังนั้นก็ทราบทันทีว่าอาดัมกินผลไม้แห่งปัญญาเข้าไปเสียแล้ว จึงถามอาดัมว่า นี่เจ้ากินผลไม้ที่เราห้ามไปงั้นหรือ อาดัมจึงตอบกลับไปว่า ก็หญิงสาวที่พระองค์ให้อยู่กับข้านั่นแหละนำมามอบให้ข้ากิน พระเจ้าโกรธเป็นอย่างมาก เธอจึงบอกกับพระเจ้าว่า งูได้ล่อลวงเธอให้กินผลไม้ดังกล่าว เมื่อพระเจ้าทราบเช่นนั้นก็ได้สาปแช่งงูให้กลายเป็นสัตว์เลื้อยคลาน เผ่าพันธุ์ของงูจะเป็นศัตรูกับเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ หากมนุษย์เจอเจ้า เขาจะฟาดศีรษะของเจ้า และเจ้าจะกัดที่เท้าของพวกเขา ส่วนมนุษย์ผู้หญิง เจ้าจะต้องเจ็บปวดแสนสาหัสเมื่อคลอดบุตร ถึงอย่างนั้นเจ้าก็ยังปรารถนาที่จะมีสามี และเขาจะคอยปกป้องเจ้า ส่วนอดัม ทั้งที่ข้าอุตส่าห์เตือนเจ้าแล้วว่า เจ้าจะต้องไม่กินผลไม้จากต้นนั้น ดังนั้นเจ้าจะต้องหาเลี้ยงชีพด้วยความยากลำบากตรากตรำตลอดชีวิตของเจ้า เมื่อพูดจบพระเจ้าก็ได้มอบเครื่องนุ่งห่มที่ทำจากหนังสัตว์ให้กับทั้งคู่ จากนั้นก็ได้ขับไล่พวกเขาออกจากสวนเอเดน อดัมได้ตั้งชื่อภรรยาว่าเอวา แปลว่าการมีชีวิตอยู่ เพราะเธอคือผู้ให้กำเนิดกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งปวง และจุดเริ่มต้นของแนนโนก็จบลงที่ตรงนี้ ฟังกันมาซะยาวคุณผู้ชมคงสงสัยแล้วว่ามันไปเกี่ยวกับแนนโนยังไง ตามความเชื่อแล้วงูที่ล่อลวงเอวาในสวนเอเดนนั้นก็คือซาตาน ที่มันจะคอยหยิบยื่นโอกาสด้านมืดให้กับมนุษย์ นี่คือเหตุผลว่าทำไมอสรพิษชนิดนี้ถึงได้เป็นตัวแทนแห่งความชั่วร้ายมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และด้วยเหตุนี้เอง คุณผู้ชมคงเข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมแนนโนถึงได้คอยหยิบยื่นทางเลือกในการทำชั่วให้กับผู้คนเสมอๆ นั่นก็เพราะเธอคือลูกสาวของซาตานนั่นเอง และถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ